ชอบมีคำถามว่าเวลาเลี้ยงข้าวโคจิเวลาจะทำให้เขา active เนี่ยเรามักจะทำยังไง เราจะทำขนมปังนะคะ โดยเฉพาะขนมปังที่ทำจากยีสต์ข้าวโคจินะคะ เราอะจะชอบวิธีการไปเลี้ยงน้ำยีสต์มา ซึ่งเป็นน้ำยีสต์ข้าวให้แข็งแรงเป็นฟองก่อนนะคะ ซึ่งบอกตรงๆนะคะว่าเราจะไม่ค่อยมีสูตรที่เป๊ะเท่าไหร่นะคะ เลี้ยงเขาทิ้งๆขว้างๆนะคะ เขาก็ยังมีชีวิตอยู่รอดปลอดภัยดีนะคะ แล้วค่อยเอาน้ำยีสต์อันนี้นะคะ มาทำสิ่งที่เขาเรียกว่า sakadane pre-ferment ซึ่งสามารถหาดูคลิปนั้นได้จากลิงก์ที่เราจะทิ้งให้ตรงนี้นะคะ จะให้ดูว่าความไม่เป๊ะของเราคือยังไงนะคะ เราอะเอายีสต์ข้าวโคจิเราเอายีสต์ข้าวโคจิเนี่ยมาทำอันนี้ค่ะขนมปัง sourdough ยีสต์ข้าวโคจิ น้ำเองอ่ะเอามาทำขนมปังที่เป็นแบบ lean dough คือไม่ใส่น้ำตาลเพิ่ม เป็นลักษณะเป็น sourdough เอยเป็น loaf เอยนะคะ น้ำ happy มากเลยนะคะ เพราะว่าเนื้อสัมผัสที่เราจะได้นะ มันจะเป็นเนื้อที่ไม่เหมือนขนมปัง sourdough ทั่วไป คุณจะได้ความนุ่มความเหนียวความหนึบจากไอตัวยีสต์ข้าวโคจินะคะ เพราะจุลินทรีย์ของยีสต์ข้าวโคจิอะค่ะเขาจะย่อยน้ำตาลจากแป้งจากตัวข้าวออกมา แล้วตัวขนมปังเราอ่ะไม่จำเป็นจะต้องใส่น้ำตาลเลยก็ยังออกมานุ่มและเหนียวนะคะ อร่อยมากๆนะคะ ให้ดูนะคะ นี่คือเป็นยีสต์ข้าวโคจิที่เราอ่ะเลี้ยงไว้ในตู้เย็นหลายวันแล้วนะคะ ก็คือเลี้ยงต่อๆกันมาเป็นเดือนๆเลยนะคะ ถ้าสมมุติเราอ่ะลองชิมตัวยีสต์แล้วนะคะ มันมีความเปรี้ยวแบบเปรี้ยวโดดแบบปี๊ดขึ้นมาเป็นน้ำส้มสายชูเลยนะคะ คุณควรจะสตาร์ทยีสต์ใหม่นะคะ เพราะว่าในนี้อาจจะมีแบคทีเรียที่แบบมากเกินไป แต่ถ้าสมมติเปรี้ยวเบาๆแล้วคุณรู้สึกว่าไม่อยากให้มันเปรี้ยวมากเนี่ย สามารถเติมน้ำตาลไปได้นิดหน่อยนะคะ พอให้น้ำตาลน่ะมันเป็นอาหารของยีสต์หมายถึงเติมเข้าไปในตัวน้ำยีสต์นี่นะคะ เริ่มต้นนะคะ เวลาน้ำทำอ่ะข้าวกับน้ำอ่ะมันจะต้อง balance กัน แล้วน้ำอ่ะให้มันท่วมข้าวจบแล้วค่ะ แค่นั้นแหละอ่ะมาวิธีการทำนะคะ มาดูเลย ก่อนอื่นนะคะ เราอ่ะจะมียีสต์หัวเชื้อแบบนี้เอาไว้อยู่แล้วนะคะ แล้วเราจะสังเกตได้ว่าลักษณะที่เป็นน้ำเนี่ยเมื่อไหร่ที่มัน active มันจะมีฟองค่ะ มันจะมีฟองแบบนี้นะคะ แสดงว่ามัน active แล้ว แล้วเราก็ refresh ให้เขา active นะคะ น้ำจะไม่ใช้ข้าวเก่าเลยนะคะ เราจะเอาแต่น้ำเขามาใช้ เนี่ยมันจะเละเป็นโจ๊กเลยนะคะ ข้าวมันเป็นอาหารของยีสต์อะค่ะ แล้วเขาก็จะค่อยๆกินข้าวไปจนข้าวมันแหลก ถ้าเรายังไม่เลี้ยงเขาอะฮะเขาก็จะค่อยๆแหลกไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมันก็น้ำยีสต์อะมันก็จะมีการแยกชั้น แล้วข้างบนเนี่ยมันก็จะเกิดเป็นแอลกอฮอล์พอมันเป็นแอลกอฮอล์อะข้างบนจะเป็นสาเกสาเกสาเก เดี๋ยวอันนี้นะคะ โถแก้วนะคะ เราก็ไปล้างให้สะอาดค่ะ แล้วก็เช็ดให้แห้งนะคะ ใส่ข้าว อันนี้จะเป็นข้าวญี่ปุ่นนะคะ เพราะว่าเราใช้ข้าวญี่ปุ่น เพราะว่ามันมีน้ำตาลสูงนะคะ ใช้แล้วจะหวานค่ะ แค่ดูปริมาณมันก็ได้ค่ะ ไม่ต้องใช้ชั่งนะคะ แล้วเสร็จแล้วนะ เราก็จะใส่ไอตัวน้ำอันนี้คือข้าวเท่าไหร่ก็ตามนะคะ ตัวน้ำยีสต์อะน้ำจะใช้ประมาณครึ่งหนึ่งประมาณแบบ60%แล้วกันค่ะ 60% อีกที่เหลือเนี่ยจะเป็นน้ำเปล่านะคะ พอเราลงเสร็จแล้วนะ เราก็ลงน้ำค่ะ คือสรุปแล้วอะน้ำอะควรจะต้องท่วมข้าวนิดหน่อย แล้วคราวนี้เราก็เพิ่มหัวเชื้อเข้าไปหน่อยนึง ดูอย่างนี้แล้วกันนะคะว่าข้าวสวยที่คุณใส่เข้าไปอ่ะเวลาใส่ยีสต์ข้าวโคจิอ่ะให้เป็นเหมือนประมาณ1 ใน 10อ่ะของตัวข้าวอะค่ะ ตัวนี้เราแค่ต้องการให้เขาแบบเติมหัวเชื้อที่เป็นโคจิลงไปอะค่ะ หัวเชื้อเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเขาจะมีจุลินทรีย์อะไรไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็แค่ให้น้ำให้อาหารแค่นี้เองค่ะ แล้วอันเนี้ยค่ะ มันอยู่ที่ว่าคุณน่ะจะใช้วันพรุ่งนี้เลยหรือเปล่า ถ้าสมมุติว่าคุณจะใช้ยีสต์เพื่อตีแป้งวันพรุ่งนี้นะคะ ตู้หัวเชื้อเนี่ยเราจะวางไว้ข้ามคืนนะคะ แล้วก็จริงๆอ่ะไว้อุณหภูมิประมาณ 25-28 องศาจะดีที่สุด ซึ่งบ้านเราอ่ะมันเกิน ตอนกลางคืนบางทีครัวเราบางทีมันร้อน บางครั้งอ่ะน้ำก็เลยต้องหอบเข้าไปในนอนในห้องแอร์ด้วยนะคะ เอาไปไว้แบบตรง section ที่แบบว่าไม่ได้เย็นมากนะคะ แต่เราอ่ะไม่ต้องการให้เขาร้อนมากนะคะ แล้วก็วางทิ้งไว้ข้ามคืน วันรุ่งขึ้นตอนเช้าพอเขามีฟองฟอดๆนะคะ แบบนี้ค่ะ เราสามารถนำน้ำยีสต์มาใช้ทำเป็นหัวเชื้อ sakadane pre-ferment ได้เลยนะคะ แล้วคุณก็จะสามารถทำขนมปังไม่ว่าจะเป็นขนมปังหวานก็ดี หรือจะทำเป็นขนมปัง sourdough แบบดิฉันเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ จบค่ะ